เกมที่กูดิสันพาร์คเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็พูดก็พูดเถอะนะครับ มันเป็นเกมที่เหมือนกับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์มากเลย เพราะว่ามิสเตอร์เมอร์ซี่ไซด์เนี่ยก็คือสตีเวนเจอราร์ดเขาเป็น กุนซือให้กับแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็มีผู้เล่นที่หลายคนก็อาจจะมโนตามได้ครับทั้งฟิลิปเป้คูตินโญ่แต่ว่าก็ถือว่าเป็น สำหรับผมนี่มองว่าเขายังเป็นเขาคือแม่ทัพทรยศของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็อีกคนก็คือแม่ทัพแต่ว่าไม่สามารถที่จะเป็น นายกองใหญ่ที่ที่แอนฟิลด์ได้คือแดนนี่อิงส์นะฮะก็ไปขณะเดียวกันครับ ก็ได้เห็นบิ๊กดังค์ดันแคนเฟอร์กูสันเป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็น หัวเรือใหญ่อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองนะฮะในการคุมทัพนะครับ ก็ พูดถึงแล้วนะครับ ดันแคนเฟอร์กูสันนี่ <laughs> นะฮะบิ๊กดังเนี่ยสำหรับผมครับเขาคือ once a blue always a blue ตัวจริงนะครับนี่แหละฮะถ้าถามว่ากรีดเลือดออกมาแล้วเป็นสีน้ำเงินอาจจะเป็นบิ๊กดังดันแคนเฟอร์กูสันก็ได้อ่าต้องพูดกันอย่างนั้นเลยสำหรับผมเขาคือคนคนนี้เลยนะครับสำหรับบิ๊กดังดันแคนเฟอร์กูสันผ้าพันคอเนี่ยที่ที่ผืนนี้เนี่ยที่หยิบออกมาโชว์เนี่ยนะครับก็ไปได้มาในตอนที่ไปอังกฤษเมื่อครั้งไปดูเอเวอร์ตันนัดท้ายๆของซีซั่นแล้วตอนนั้นไปทำข่าวสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกนะฮะที่ครูซิเบิลเธียเตอร์ปี สองพันสิบหก นะครับไปดูเอเวอร์ตันเจอบอร์นมัธวันนั้นเอเวอร์ตันชนะ สองหนึ่ง นะครับทีนี้เรามาพูดถึงประเด็นของเอเวอร์ตันกันหน่อยนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยอายุ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีเปลี่ยนกุนซือมาทั้งหมด กุนซือถาวร ยี่สิบหก ครั้ง ยี่สิบสาม คน นั่นก็เพราะว่าฮาวเวิร์ดเคนเดลนะครับสุดยอดกุนซือของเอเวอร์ตันผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยนะครับคุมทีมถึง สาม คำรบด้วยกันนะครับดันแคนเฟอร์กูสันเข้ามาเป็น caretaker นะครับเป็นครั้งที่ สอง เท่ากับจิมมี่กาเบรียลแล้วก็เดวิดอัน สเวิร์ธนะครับ
Result, of course, and not the ideal situation coming out here with
เดวิดอันสเวิร์ธนี่ก็เล่น ร่วมยุคกับ บิ๊กดังนี่แหละนะครับ
spectators
บิ๊กดังเนี่ยอยู่กับ ทีมสาม
venting their frustration, perhaps understandable frustration at everything that's going on around the club.
รอบนะ ครับก็ทั้งยืมตัว ก่อนนะครับ ไมค์วอล เกอร์เป็นคนที่ดึง เขามานะ
Yeah, I think we're really disappointed with the result, to be honest with you.
ครับแล้วก็ สัญญา ระยะ ยาวอีกสองครั้ง
I think, um, well, I think the first half we didn't quite turn up really, you know what I mean?
คือยืมตัวมา ปีเก้า สี่ แล้วก็ เซ็นสัญญาซีซั่น
But I thought the second half was much, much better, and we gave everything, just couldn't stick one in the net.
เก้า สี่ เก้าห้า ปีแรก บิ๊กดังจับคู่กับพอลไรท์ ดาว
Of course, it's not nice when the, the fans are reacting like that, you know what I mean?
แล้วก็เอเวอร์ ตันได้แชมป์ เอฟ เอ ครับชนะแมนยู หนึ่งศูนย์ นะ ครับแล้วก็เป็น
Bad timing, wasn't it? The, uh, conceding the goal right on the stroke of
รางวัล ล่าสุด
Just knew
half time.
ที่เอเวอร์ตันได้อยู่
it, just knew, didn't you? fifteen seconds, just knew.
จนถึงณขณะนี้ นะครับ
So, uh,
จากนั้นบิ๊กดังก็อยู่มาแล้วก็ย้ายไป
yeah, set play, set play. And there was nothing in the game, was there?
นิวคาสเซิลแล้วก็กลับมาอยู่เอ เวอร์ตันจนกระทั่งแขวนสตั๊ด
Really, first half
เมื่อปีสองพันหกเพราะ
was, yeah, they're, they're a wee bit better than us, I suppose, but second half we were much, much better.
ฉะนั้นการอยู่กับทีมมายาวนานแบบนี้เขาก็
Another few chances, we could have stuck one of them in, really.
เลือกที่จะไม่ไปไหนครับ
I have to ask you one question about the reaction of a small section of the crowd to the goal that Villa scored
อยู่กับทีมไปเรื่อย จนกระทั่งไปได้รับการโปรโมทเป็น
with
เฮดโค้ชนะฮะเป็นเฮดโค้ชของเขาเรียก
objects thrown. I mean,
Yeah, I mean, I never saw it, but it's, that's, you know, you can't condone that.
ว่าเป็น first team coach ครับของ ทีม
I mean, that's, that's, that's
ชุดใหญ่ใน เมื่อปีสองพันสิบ สี่
You know what I mean? The, the punter shouldn't be doing that.
เท่ากับว่า ตัว เขาเนี่ยร่วม
In terms of the way the players have responded over the last week, it's not an easy time,
งานกับกุนซือ ต่างๆมากมายเหลือ เกินของเอเวอร์ตันนะครับ ตั้งแต่ยุคเป็นนักฟุตบอล
obviously on and off the pitch. How have you, how have you found their, their
มา ถึงเป็นโค้ช แต่
The
response to you?
เมื่อคืน เนี่ยนะครับ
training's been brilliant.
เกมแรกที่เขากลับมา
Honestly, they've really put a shift in the training. And I thought, to be fair, I thought they put a right shift in today.
คุมทีมอีกครั้ง เขาเลือกสไตล์ของตัวเองนะครับก็ คือ
Just couldn't stick that, stick that one in the net.
Kick and Hope คือสไตล์ เนี้ยอาจจะมอง
But uh, no, I'm really pleased with them.
ว่า มันเหมือนแซมอลาไดซ์
Really pleased.
แต่จริงๆไม่ใช่สไตล์แซมอลาไดซ์ครับ
Except obviously the result.
And I suppose it's important amid everything
นี่คือสไตล์ ของดันแคนเฟอร์กูสันนะครับสไตล์เขาเลย
people to remember that actually there's a lot of the season left.
บิ๊กดังเนี่ย
There's still plenty of time for
ห้าสิบ แล้วนะครับอายุ ห้าสิบ ใช้ ชีวิตอยู่กับเอเวอร์ตันมา
the complexion of Everton's season to change considerably.
ยี่สิบเจ็ดปีนะครับอาจจะก็ก็ต้องต้อง
Yeah, there is, but we've got to get it right now.
บอกว่า เขา อยู่ที่ที่เมืองลิเวอร์พูลที่เมอร์ซีไซด์ในวอลตันเนี่ยนะครับ
I mean, really, you know what I mean? We're starting to slip
สนามของกูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตันอยู่ในย่านวอลตันนะครับถนนเนี่ยคือวอลตันเบรกซึ่งเป็นถนนเนี่ยคล้องมาจากสายที่วิ่งทางด้านหลังของอัศจรรย์สเปียนคอปฝั่งแอนฟิลด์นะครับก็ห่างจากแอนฟิลด์มา ศูนย์จุดเก้าเจ็ด กิโลเมตรก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบ เมตรนั่นเองนะครับผมว่าตัวแกเนี่ยอยู่อยู่ที่ วอลตันเนี่ยนะครับอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลเนี่ยมากกว่าที่สตีลิงบ้านเกิดของเขาด้วยซ้ำไปเขาเป็นคนที่กลาสโกว์นะครับอันหนึ่งก็คือที่จะงานแรกของเขานะครับของบิ๊กดังเนี่ยก็คือ drop ไมเคิลคีนนะครับหนึ่งเลยมาถึงปุ๊บ drop ไมเคิลคีนก่อนเพราะว่ารั่วเหลือเกินในช่วงหลังนะครับสองเนี่ยปรับการยืนใหม่ของฟูลแบ็กเมื่อคืนใช้จอห์นโจเคนนี่นะครับลงมาแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือเบนกอดฟรีกอดฟรีเล่นได้ซ้ายขวา แล้วก็ข้อที่สามปรับมาเลยเล่นหมากให้มันรู้แล้วรู้รอบไปเลยก็คือสูตรคลาสสิกใครจะเรียกสูตรโบราณไม่รู้ครับแต่สุดท้ายบางคนก็ต้องกลับมาวนเล่นก็คือ สี่ สี่ สอง นะครับใช้สูตรนี้เลยแต่สิ่งประเด็นที่ผมจับมานะครับ ให้มันมาเคาะเป็นข้อๆฟังกันง่ายๆนะครับข้อแรกก็คือแผนของดันแคนเนี่ยมันเป็นบอล direct นะครับก็เห็นชัดในครึ่งหลังแผนนี้จะน่ากลัวก็ต่อเมื่อมีตัวเปิดบอลที่ดีนะครับตอนนี้บอลมันมาจากแนวลึกแนวตรงดิ่งมาอย่างเดียวเลยนะมาจากแนวดิ่งมาก็คือจากตำแหน่งของจอร์แดนพิกฟอร์ดซึ่งเตะได้แม่นกว่าพวกโยรี่มีน่าเตะได้แม่นกว่าทาง โอ้หลายๆคนที่ที่เอ่อเปิดบอลเมสันโฮเกตนี่เปิดไม่ได้เรื่องเลย <laughs> บิ๊กดังพยายามที่จะเล่นบอลการเปิดทะแยงมุมนะครับ ไปด้านข้างในครึ่งแรกแต่มัน มันไม่แม่นกันเลยส่งกันไม่แม่นแล้วบอลมันพุ่งแรงนะครับ แล้วก็ครึ่งหลังตัดสินใจเล่น kick and hope เตะยาวให้มันหยอดขึ้นไปนะฮะเพราะว่ามีโดมินิกคาเวิร์ดลูเวนเนี่ยรออยู่นะฮะคาเวิร์ดลูวินรออยู่ ข้อสองเนี่ยนะครับในเรื่องของลูกเตะมุมเนี่ยโดยปกติลูกเตะมุมมันก็น่ากลัวอยู่แล้วนะครับ ลูวินเนี่ยถูกวางเอาไว้ ที่เสาไกลไม่ว่าคุณจะเตะซ้ายหรือขวาลูวินจะถูกวางไปที่เสาไกลเป็นตำแหน่งเดียวครับกับที่ดันแคนเฟอร์กูสันเนี่ย เล่นในได้ยืนในตำแหน่งที่เขาเป็นนักฟุตบอลตำแหน่งเดียวกันเลยครับแล้วลูกแบบเนี้ยถ้าเตะดีๆแม่นๆเนี่ยอันตรายมากเพราะว่ารูปร่างแล้วก็จังหวะฟุตบอลเนี่ยมันจะเข้ากับคนที่ take ดีและก็ตัวสูงคือลูวินเนี่ย take เหมือนกับดันแคนเลย <laughs> หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นดันแคนเล่นนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายครั้งมากและหลายปีแล้วด้วยว่า ถ้าจะหาผู้ชายสักคนหนึ่งที่เล่นงานลูกกลางอากาศใส่ปีเตอร์ชไมเคิลได้ต้องดันแคนเฟอร์กูสันนะครับเรื่องที่สามเนี่ยก็คือแผนเนี่ยจะเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวใหญ่มาเป็นลำดับแรกนะครับสมัยก่อนหน้านี้ดันแคนก็เล่นมีตัวใหญ่คนหนึ่งอาจจะเล็กคนหนึ่งสลับไปแต่ว่าตอนที่เขาเล่นกับพอลไรท์ดาวเนี่ยไรท์ดาวก็เป็นคนที่กลางอากาศดีนะครับโหเขาเล่นกับหลายคนนะครับรูนี่เจมส์วอนนะฮะนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดแล้วครับสำหรับเควินแคมเบลก็ก็ได้มาเล่นกับบิ๊กดังตอนนี้ก็เป็นริชาร์ดิซอนกับลูวินนะครับ สี่เนี่ยก็คือการตัวเปิดบอลด้านข้างแล้วทีนี้ทีนี้ก็ต้องดูกันต่อว่าตัวเปิดบอลด้านข้างเกมล่าสุดนะครับก็คือเกมเกมที่แพ้วิลล่าเนี่ยใช้แอนดรอสทาวเซนกับดามไรเกรย์ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นสายเทคนิค เพราะนั้นทีนี้ก็ต้องลองให้หนูกอร์ดอนเนี่ยขึ้นมาเล่นเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าต้องรองรับบอลเดินทางเร็วจากตรงกลางที่ออกข้างซึ่งมันจะสืบเนื่องไปถึงข้อต่อมานะครับก็คือการเปิดบอลจากแนวลึกเพื่อโค้งหนี ประตูจากฟูลแบ็กนะครับ คือคือจอห์นโจเคนนี่กับเบนกอฟฟี่เปิดแบบนี้ไม่ได้นี่คือเรื่องสำคัญว่า อาวุธยุทโธปกรณ์สมมติลูก้าดีนยังอยู่ นั่นแหละเปิดอย่างนั้นเลยนะครับแล้วแล้วจะเหมาะกับสไตล์ของบิ๊กดังมากแต่เมื่อไม่มีแล้วก็ต้องแก้นะครับ เช่นเดียวกันกับข้อหกนะครับเมื่อสักครู่ห้านะครับแล้วก็ข้อหกเนี่ยการใช้คู่กลางในการตัดบอลหนักแล้วออกบอลต้องเร็วกว่านี้เสียดายดูเร่ไม่รู้เจ็บนานหรือเปล่าแต่ว่าการที่มีอลันกลับมาอลันเนี่ยติดโควิดก็ไม่ได้ซ้อมเลยนะครับลงเป็นตัวสำรอง ทีนี้บอลเทคนิคอย่างเดโกเมสเนี่ยก็ต้องหนักใจอยู่เพราะว่าดันแคนจะต้องเล่นบอลตัวตันแน่สองคนแล้วก็กระจายออกบอลด้านข้างให้เร็วแล้วครอสแต่สิ่งหนึ่งที่อเนโกเมสอาจจะเล่นได้ก็คือ ในลักษณะแบบนี้ถ้ามันไม่มีปีกจริงๆเนี่ยวิธีแก้ก็คือเอาอเนโกเมสออกมาเล่นซ้ายหรือขวาเพราะล็อกแล้วก็ครอสบอลในลักษณะที่แบ็กโยนได้นะครับ เอ่อเจ็ดเนี่ยแผนเนี่ย แผนอันนี้เข้าใจง่ายสุดละหลายคนรู้จักบิ๊กดังผมมองว่าแผนเนี่ยมันเหมาะเอเวอร์ตันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วมันคือเอเวอร์ตันที่พวกเรารู้จักนะครับ <laughs> เป็นแบบนี้เออคือทุกคนรู้จักบิ๊กดังรู้จักว่าเขาเป็นใครอยู่ในทีมมาก่อนพวกนี้ทั้งหมด และจะต้อง ก็ต้องทำความเข้าใจกันอย่างรวดเร็วประเด็นมันอยู่ที่ว่าบิ๊กดังจะได้ทำทีมยาวหรือเปล่านั่นเองนะครับแล้วก็แผนแบบนี้มันเป็นพวกเรียกว่าแผนเฉพาะหน้าหรือแผนปัจจุบันทันด่วนในยุคปัจจุบัน หลายคนเห็นอาจจะตกใจแต่จริงๆแล้วฟุตบอลอังกฤษมันเป็นแบบนี้เลยนี่คือฟุตบอลอังกฤษในยุคแบบโบราณโบราณมาเลยยุคผมได้ดูก็คือทศวรรษที่แปดสิบมีทีมเล่นบอลบนพื้นแค่สองทีมลิเวอร์พูลกับนอริชที่เหลือโยนหมด <laughs> แบบนี้นะครับและที่สำคัญข้อข้อนี้ผมว่าสำคัญสุดๆข้อสุดท้ายครับ ขนาดทีมของเอเวอร์ตัน ไม่สำคัญเท่ากับสภาพความฟิตถ้าคุณจะเล่นฟุตบอลในแนวแบบนี้นะครับถึงจะบอกครับว่า ขนาดทีมไม่ต้องเลยคุณต้องฟิตอย่างเดียวต้องมาดูกันต่อว่าสุดท้ายทีมของ ดันแคนเฟอร์กูสันจะเป็นอย่างไรนะครับแหมถ้ามีหลายผืนเนี่ยจะแจกแต่มีผืนเดียว <laughs> ขอไปอังกฤษอีกสักรอบนึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี